สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TK REVIEW นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวนี้นะครับ ก็กึ่งๆนิดนึงนะครับ เป็นการบอกเล่าการใช้งานซะมากกว่านะครับ ไม่ได้รีวิวเรื่องสเปคชัดเจนอะไรลงลึกขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ให้เพื่อนๆนะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่ เอ่อผมรู้สึกขัดใจนึงเขาบอกว่าสามารถส่งผ่านข้อมูลได้ในสายตัวนี้ แต่มาลองแล้วนะครับ ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจของเขาเลยนะครับ ซึ่งแพ็กเกจเขาก็ตรงไปตรงมานะครับนี่นะครับ แน่นอนนะครับสายราคาประมาณนี้นะ ไม่ถึงแบงค์แดงนะครับ ตัวนี้ ผลิตจากนี่นะครับ Made in China ตัวนี้นะครับ แล้วสายตัวนี้นะครับจะต้องบอกว่าราคาถูกมากๆนะสำหรับสายยี่ห้อนี้นะครับ essager นะครับตัวนี้ essager ตัวนี้ แล้วก็ผมได้ซื้อมา สอง เส้นนะครับ สาม เส้นดิ สีดำผมซื้อมา สอง เส้นนะครับ แล้วก็ซื้อตัวนี้มาด้วย สีฟ้าตัวนี้นะครับ สีฟ้าตัวนี้ต้องบอกว่าราคาเขาก็ทำออกมาดีเช่นเดียวกันนะครับ ราคา หกสิบเก้า บาทเอง แล้วก็สวยงามนะครับ สายตัวนี้จะมีความยาวอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะครับ แล้วก็สายตัวสีดำตัวนี้นะครับ จะมีความยาวอยู่ที่ ห้าสิบ เซนนะครับ ศูนย์จุดห้า เมตรนั่นเองนะครับสำหรับสายตัวนี้ แล้วก็วันนี้นะครับอะแดปเตอร์ที่ผมมาใช้ในการทดสอบนะครับ ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ของนี้ของแบรนด์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ จ่ายไฟอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ นี่นะครับ ผมซื้อมา สอง เส้นนะครับ สีดำตัวนี้ผมได้ทดสอบเสียบอยู่นะ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำการเสียบไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าสายตัวนี้นะครับ ได้ความเร็วนะครับ ในโทรศัพท์ขึ้นแจ้งเตือนมาที่เท่าไหร่ เราจะไม่ได้วัดละเอียดขนาดนั้นนะครับ แต่บอกเพื่อนๆว่าเฮ้ย มันทำได้ดีนะครับ ชาร์จได้ดี และโทรศัพท์ก็ขึ้นแจ้งเตือนด้วยว่าเป็นชาร์จด่วน สี่สิบห้า วัตต์นะครับ มาดูกันนะครับในโทรศัพท์ขึ้นอย่างไร ตอนนี้ผมทำการเสียบไปแล้วเนาะ นะครับ มันก็อาจจะดูสั้นๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น ห้าสิบ เซน นะครับ จะสังเกตเห็นไหมนะครับ นี่เพื่อนๆ สังเกตเห็นว่าเชื่อมต่อกับที่ชาร์จด่วนพิเศษ สองจุดศูนย์ แล้ว กรณีนี้นะครับ ในเรื่องของการชาร์จในส่วนของ เอ ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ ก็ สองจุดศูนย์ เนี่ยก็คือความแรงที่ สี่สิบห้า วัตต์ คือเต็ม max ของตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ของเขาแล้วนะครับ นี่ชาร์จที่ สองจุดศูนย์ แล้วนะครับ ชาร์จด่วนพิเศษ แต่นะครับ เรามาดูกันดีกว่า ถ้าเกิดว่าเป็นชาร์จด่วนธรรมดา เมื่อกี้ สี่สิบ นาทีนะครับ ชาร์จด่วนธรรมดามันเป็นยังไงนะครับ มาดูกัน สำหรับ ชาร์จด่วนพิเศษธรรมดานะครับ ตัวนี้จะฝ่ายไฟอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ สายที่แถมมากับตัว เอ ยี่สิบสี่ Ultra ตัวนี้นะครับ นี่จะเป็นสายแท้นะ ที่แถมมากับตัวทาง Samsung เอ ยี่สิบสี่ Ultra เลยตัวนี้นะครับ สายดำนะครับที่แถมมากับกล่อง แล้วเดี๋ยวลองมาทดสอบกันดูนะครับ ว่าตัวนี้จะจ่ายไฟแล้วจะขึ้นอย่างไร นี่นะครับ ปึ๊บ เรามาดูกัน อ่า สี่สิบสอง นาทีนะครับ สี่สิบสอง นาที แต่ตรงนี้จะสังเกตเห็นนะครับ ว่าเขาขึ้นว่าเชื่อมต่อกับที่ชาร์จด่วนพิเศษ ไม่มีคำว่า สองจุดศูนย์ เนาะ แสดงว่าตัวนี้จะจ่ายไฟอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ ยี่สิบห้า วัตต์ แล้วนะครับ ต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้นะ ในกรณีที่เราใช้ชาร์จด่วนพิเศษแบบนี้กับชาร์จด่วนพิเศษ สองจุดศูนย์ แน่นอนนะครับ เวลาเราจ่ายไฟ สี่สิบห้า วัตต์เนี่ย ความร้อนมันมีมากกว่าอยู่แล้ว แล้วก็ระยะเวลานะครับ ก็ไม่ ไม่ถือว่า ไม่ได้ห่างกับตัว ยี่สิบห้า วัตต์มากนักนะครับ มันห่างกันแค่ช่วงแรกๆนะครับ ทีนี้ถ้าใครไม่ซีเรียสนะครับ ชาร์จให้เต็มร้อยทุกครั้งก็ใช้ ยี่สิบห้า วัตต์ไปก็ได้ แต่ว่าผมมาแนะนำถ้าเกิดว่าใครอยากจะหาซื้อสายที่มันได้เต็มความเร็ว สี่สิบห้า วัตต์นะครับ แล้วไม่อยากเสียตังค์แพง ก็แนะนำเป็นสายตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบสายกับตัวสีฟ้าตัวนี้กันก่อนดีกว่านะครับ มา เมื่อกี้ลองสีดำไปแล้วเนาะ มา เราเอาตัวสีฟ้าบ้างนะครับ ต้องบอกว่าสายเนี่ยผมหานะครับ ที่เอาความยาวตัวนี้นะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า เมตร ตัวเนี้ย ห้าสิบ เซนตัวเนี้ย มาใช้กับตัว power bank เพราะไม่อยากได้สายที่ยาวมากนะครับ แต่หาในตลาดแล้วสายที่สั้นๆมากๆนะครับ แทบจะไม่มีเลยนะครับ แล้วก็เจอตรงนี้แล้วก็ลองมาดูนะครับ มา เดี๋ยวลองในส่วนของสายสีฟ้ากันก่อน ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หกสิบเก้า บาทนะ สำหรับสายสีฟ้าตัวนี้นะครับ นี่ จะมีการสกรีนลายนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ปึ๊บ สกรีนลายตรงนี้นะครับ แบรนด์เขาตรงนี้เลยนะครับ ถือว่าทำออกมาดีนะเนี่ยนะครับ มา เดี๋ยวเราลองเสียบชาร์จกันดู ปึ๊บ เห็นไหมครับ เชื่อมต่อกับที่ชาร์จด่วนพิเศษ สองจุดศูนย์ แล้วนะครับ ก็แสดงว่าไฟเราเข้ามาเนี่ยได้ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ในการชาร์จตัว เอ ยี่สิบสี่ Ultra ตัวนี้นะครับ แล้วให้สังเกตเห็นไหม ขึ้นเร็วนะ สำหรับ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ระดับประมาณนี้นะครับ ขึ้นเร็วอยู่นะ นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างตัวสายนะครับ ที่ผมบอกไปตอนแรกใช่ไหมครับ ว่าสายตัวนี้นะครับ ไม่ได้รองรับการส่งผ่านข้อมูล แต่ว่าสเปคเขาเขียนไว้ว่า เออมันสามารถส่งผ่านข้อมูลได้ แต่ว่าตรงนี้ผมไม่ได้ worry เนาะ เพราะว่าราคาของเขาด้วยนะครับ มันไม่ใช่สาย Data แน่นอนราคานี้นะครับ ไม่ถึงร้อยเลย ยังไงก็ไม่ใช่สาย Data แน่นอนนะครับ มาดูในส่วนของขั้วของเขานะครับ ถ้าเราจะเปรียบเทียบกัน อ่ะ จะให้ดูนะครับ ในส่วนของขาทองแดงด้านในเพื่อนๆจะเห็นเนาะ นี่ เห็นไหมครับ เอาดูด้านของตัวสีฟ้าก่อน จะเห็นว่ามันจะมีอยู่แค่ตรงกลาง ส่วนตรงกลางนะครับ อยู่ตรงกลางเลยนะครับ อันนี้คือลักษณะของสายที่ชาร์จไฟได้อย่างเดียว แต่นะครับ ถ้าเป็นสาย Data ในการส่งผ่านข้อมูลผ่าน พี ซี ด้วย เดี๋ยวนะ ผมให้เพื่อนๆไม่เห็นนะ อ่ะเรามาดูกันครับ ผมจะส่องแบบนี้นะ น่าจะเห็นชัดเจนอยู่นะครับ ในส่วนของสายที่เป็นของ essager ตัวนี้นะครับ ที่สำหรับชาร์จไฟอย่างเดียวนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับขั้วเขาจะมีอยู่แค่ตรงกลางนะครับ ขอบข้างๆเขาจะไม่มีเลยนะครับ มาดูในส่วนของสาย samsung กันบ้างนะครับ ในส่วนของสาย samsung นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีลักษณะของตรงกลางเช่นเดียวกัน แต่ว่านะครับเขาจะมีในส่วนของขาทองแดงอยู่ด้านข้างทั้งสองข้างเลยนะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ แต่ว่าผมก็ให้ดูได้ประมาณนี้เนาะมันไม่ชัดนะครับสำหรับหัวที่เป็นนี่นะครับ อ่า น่าจะพอเห็นอยู่นะ อันนี้ตัวสายสีฟ้านะครับ เห็นอยู่นะครับ และในตัวส่วนของสายสีดำจะเห็นไหมครับ ว่าข้างๆมันจะมีขาสำหรับส่งผ่านข้อมูล ซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นข้อแตกต่างระดับของราคาของสายนะครับ ซึ่งสายถ้าเกิดว่าเป็นสายชาร์จอย่างเดียวแน่นอนนะครับ มันจะราคาไม่แพงนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยทำออกมาราคาดีมากๆเลยนะสำหรับราคาตัวนี้นะครับ ตัวอื่นนะครับ ผมก็ซื้อมาเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ชาร์จในส่วนของการชาร์จด่วนพิเศษแบบนี้นะครับ ด่วนพิเศษ สองจุดศูนย์ เนาะ เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบกับสายตัวแล้วกันนะครับ เป็นของแบรนด์ของเขาเลยตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะขึ้นไหมนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายที่ผมใช้ประจำเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะใช้ในการส่งผ่าน Data ด้วยนะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าราคาเกือบ สองร้อย เลยทีเดียว มาดูกันนะครับว่าขึ้นแบบไหนสำหรับสายตัวนี้นะ ก็ขึ้นชาร์จด่วนพิเศษเหมือนกันนะครับ แล้วก็สายตัวนี้นะครับ อ๋อ สายตัวนี้นะครับขึ้นอยู่เชื่อมต่อกับที่ชาร์จด่วนพิเศษ สองจุดศูนย์ แล้ว ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ในการส่งผ่านกำลังไฟ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ แบบนี้นี่นะ สี่สิบห้า วัตต์ สองจุดศูนย์ จะขึ้นแบบนี้นะครับสำหรับสายตัวนี้นะครับที่ผมใช้ แต่ว่าราคามันต่างกันเกือบ สาม เท่าเลยนะกับสายตัวนี้นะครับ แต่แน่นอนสายตัวนี้จะอยู่ที่ สอง เมตรนะครับ เป็นสายยาว สอง เมตรนะครับ เดี๋ยวผมไม่แน่ใจราคานะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ๋อ ไม่ครับ ไม่ใช่ไม่ถึง สองร้อย นะครับ ตัวนี้ราคา ผมจำผิดนะครับ ตัวนี้ใช้ชาร์จด่วน สองศูนย์ ได้เหมือนกัน แต่ว่าราคาเขาอยู่ที่ ถ้าเป็นสาย หนึ่ง เมตรนะครับ ไม่ถึง สองร้อย เกือบเกือบ สองร้อย แต่ว่าถ้าเกิดตัวนี้สาย สอง เมตรเนี่ย เกือบเกือบ สองสิบห้า นะครับ เนี่ยสำหรับสายตัวนี้ สอง เมตรนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยเช่นกัน แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายเอามาชาร์จพวกอุปกรณ์ต่างพวกนี้ก็ซื้อมาราคาไม่แพงเหมือนกันนะครับ ก็เป็นสายยี่ห้อของแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถือว่าตัวนี้นะครับชาร์จไฟได้ดีมากๆเลยนะนะครับ ได้เทียบกับสายราคาอาตีกลมๆนะครับ สองร้อย กับตัวนี้นะครับ ราคา เจ็ดสิบเก้า บาท ตีไปเลยว่า สอง เส้นนะครับ ตัวนี้ได้ สอง เส้น นี่ตัวนี้ สอง เส้นนะครับ ตัวนี้ สอง เส้น นะครับ ตัวนี้ได้เส้นเดียว นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันเนาะ นะครับ แล้วเขาก็เป็นแบรนด์ที่ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ก็มีชื่ออยู่ในตลาด แล้วก็ขายอุปกรณ์ชาร์จไฟเยอะอยู่พอสมควรนะครับสำหรับแบรนด์นี้ แล้วก็ผมได้ทดสอบนะครับ ทดสอบแล้วว่าเฮ้ยมันใช้งานตัว S สี่ Ultra ได้ดีนะครับ ก็เลยนำมารีวิววันนี้นะครับสำหรับคนที่กำลังหานะครับสายแล้วก็อะแดปเตอร์ตรงนี้ต้องบอกนะครับ ตัวนี้ถ้าใครจะไปหาตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่มีขายแล้ว จะเป็นตัว gen ใหม่แล้วตัวนี้ผมซื้อมาหลายปีแล้ว แล้วก็ยังสามารถใช้งานได้ดีนะครับ ก็แนะนำแบรนด์นี้เหมือนกันเนี่ยเห็นลิฟต์นะครับ แบรนด์อะไรเอ่ยนะครับ ไม่ได้รีวิวนะเอาหยิบมาให้เพื่อนๆดูก็ได้นะครับ แบรนด์นี้นะครับทนมากๆนะ ตัวนี้นะครับก็แนะนำอีกเช่นเดียวกันนะครับ ใช้งานได้ดีแต่ว่าตัวนี้จะมีข้อเสียก็คือใช้ไปสักพักเนี่ยขามันเริ่มลุ่งลิ่งลุ่งลิ่งแล้วครับ ถ้าถ้าเราดันเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ยมันขยับขยับขยับได้เงี้ย ก็เป็นข้อเสียของตัวนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของฝาขาไฟที่พับได้แต่มันสะดวกนะครับ ในการพกไปใช้งานในสถานที่ต่างๆ ไปเที่ยวต่างๆนะครับ ตัวมันเล็กแล้วมันพับขาได้นั่นเองสำหรับตัวนี้ผมก็ถือว่าถูกใจมาก แต่ตัว gen ใหม่แล้วราคาก็ค่อนข้างแรงนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับ ถ้าเป็น gen ใหม่ก็คือความร้อนมันจะน้อยลงนั่นเองนะครับ และการส่งกระแสไฟของก็เสถียรกว่า นะครับสำหรับตัวนี้อ่ะไม่เป็นไรนะครับ เราเลิกพูดเรื่องอะแดปเตอร์เราพูดถึงสายชาร์จตัวนี้กันนะครับ ก็ตัวนี้ถือว่าเป็นสายชาร์จสำหรับ S ยี่สิบสี่ Ultra ที่สามารถชาร์จได้ความเร็วด่วนพิเศษนะครับ สองจุดศูนย์ ก็คือ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเอง ถือว่าราคานี้ทำมาได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับสายชาร์จตัวนี้สำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอของผมนะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังหาสายชาร์จเพื่อใช้กับอะแดปเตอร์ สี่สิบห้า วัตต์ ให้มันชาร์จได้เต็มความเร็วของเขานะครับ บางสายก็ไม่รองรับนะครับ ก็ต้องหาสายที่มันรองรับด้วยเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ผมลองมาให้ละในแบรนด์ของตัวนี้นะครับ ก็ใครกำลังหาสายที่ราคาไม่แพงนะครับ เพราะว่าบางครั้งนะครับเราไม่ควรเราจะไม่มีสายชาร์จเส้นเดียวแน่นอนผมรับประกันนะครับสำหรับคนที่เกิดว่าถ้าเกิดใช้สมาร์ทโฟนบ่อยๆแบบผมเนี่ยอย่างน้อยแล้วนะครับ เราจะมีอยู่ประมาณสักสามเส้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่เป็นสายสำรอง เพื่อพกไปในสถานที่ต่างๆนะครับ มีความสั้นดีด้วย ห้าสิบ เซนเองนะครับ ก็มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ส่วนในเรื่องของลิงก์ในการซื้อสินค้านะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้อยู่ด้านใต้ของวิดีโอนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าจะมารีวิวอะไรอีกนะครับ ก็ ยังไงเพื่อนๆถ้าเกิดว่าคอยติดตามนะครับ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางช่อง TK REVIEW ของเราจะพยายามทำคลิปวิดีโอ ให้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ในเรื่องของการรีวิวสินค้านะครับ พยายามหาสินค้าแต่ว่าวันนี้เป็นสินค้าที่เราทำการซื้อเข้ามาเองนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้เสียตังค์มาเองเลยนะลองเองเจ็บเองถ้าเกิดไม่ดีก็เจ็บนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าดีก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ โอเคครับ วันนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ ไปแล้วครับ